ค่ะวันนี้ก็มาเจอกับแอลอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแอลก็จะมาแนะนำครีมบูเต้ไวท์นะคะที่แอลขายอยู่แล้วก็ใช้อยู่เนาะก็จะมีแบบเซตแล้วก็มีแบบเซตใหญ่แล้วก็แบบคู่นะคะ แบบแพ็คคู่นะคะ ตัวนี้เลยค่ะเซตใหญ่พรีเมียมของร้านเรานะคะ ก็ 1,390 บาทเท่านั้นส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะคะ มีอะไรบ้างนะคะใน 1 เซตเนาะใน 1 เซตนี้นะคะจะมี 4 อย่างนะคะ ก็ครีมบำรุงนะคะ ก็อยู่ในกระปุกเดียวเลยนะคะ ทาเช้าเย็นนะคะครีมบำรุงมีครีมกันแดด มีเซรั่มมีโฟมล้างหน้าให้นะคะ ตัวนี้แพ็กเกจตัวนี้นะคะ ขายดีมากๆเลยนะคะ เซตใหญ่เนาะเซตนี้เลยค่ะ 1,390 บาทเท่านั้น สิวฝ้ากระจุดด่างดำครีมบูเต้ไวท์เซตนี้นะคะ ไม่มีสารอันตรายนะคะ สกัดจากธรรมชาติแท้ๆ 100%นะคะ ใช้ระยะเวลานะคะ การใช้ครีมนะคะ 28 วันขึ้นไปนะคะ เห็นผลหน้าขาวใสเด้งนะคะ หน้าขาวกระชับขึ้นแน่นอนเลยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มนะคะ เซตนี้ใครสนใจทักได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีแพ็คคู่นะคะ โปรโมชั่นของร้านเรานะคะ ก็ปกตินะคะแพ็คคู่นี้นะคะ คู่นี้เซรั่มคู่กับครีมบำรุงนะคะ ปกตินะคะราคา 1,280 บาทนะคะ ลดเหลือ 1,180 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เป็นเซรั่มนะคะ เซรั่มหน้าเด้งนะคะ ตัวนี้ ค่าซื้อแยกนะคะ 790 บาทเท่านั้น เซรั่มหน้าเด้งนะคะ เป็นหลอดแก้วนะคะ แล้วก็เราใช้อยู่ทุกวันนะคะ เช้าเย็นเซรั่มตัวนี้นะคะ คือใช้ดีมากๆเลยนะคะ เซรั่มตัวนี้ แล้วก็ครีมบำรุงตัวนี้เลยค่ะ ครีมบำรุงทาเช้าเย็นนะจ๊ะ 490 บาทเท่านั้น ถ้าซื้อแยกนะจ๊ะ ใครที่เป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำก็ทักมาปรึกษาก่อนได้เนาะว่าอยากได้แบบเซตหรือแบบคู่นะคะ ก็แบบแยกนะคะ มีโฟมล้างหน้าเซรั่มครีมกันแดดมีครบนะคะ แล้วก็จะมีครีมทาผิวนะคะ ใครที่อยากผิวขาวด้วยนะคะ ครีมทาผิวของบูเต้ไวท์นะคะวิกซีค่ะ ตัวนี้นะคะ 390 บาท ส่งให้ฟรีนะจ๊ะ ค่ะ สนใจบูเต้ไวท์แบบเซตแบบแยกทักหาแอลได้เลยนะคะ ครีมบำรุงผิวของบูเต้ไวท์ก็มีจ้า สนใจทักมานะคะ รับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ เปิดรับตัวแทนแล้วนะคะ วันนี้ค่ะอยากเป็นตัวแทนจำหน่าย อยู่ที่บ้านอยากมีรายได้ก็ทักมาหาแอลได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้เดี๋ยวส่งของให้นะคะ แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ใครเพิ่มเติมนะคะ ทักได้เลยนะคะ เพิ่มเติมได้เรื่อยๆเลยนะคะ ก่อนบ่าย 3 โมงนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ